ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับหรือว่า ทางเพจยุ้ยรถไถเมืองช้างครับ คลิปนี้ก็จะพามาเบิ่งของใหม่ครับนี่ครับ ได้ยินเขาว่าดีครับ เลยลองไปสั่งมา ไม่ใช่ไปสั่งครับไปซื้อครับ นี่ครับ ใบโรตารี่ครับ ตัวนี้ของ ยี่ห้อมาบิน ครับม้าบินเพกาซัสครับ เขาบอกว่าดี แข็ง ทน เขาว่านะครับเลยอยากลองดูครับ เลยอยากลองดู ตัวนี้ตกใบละ แปดสิบห้าบาท คือ ใบแดงมีทอนครับ นี่ครับหนึ่งใบแดงมีทอนครับ ใบละแปดสิบห้าบาทถ้ายกลังนะครับ ถ้ายกลังนะครับผม คือตัวนี้คือราคาที่สั่งยกลังได้ราคาสั่งยกลังแต่เผอิญที่ร้านที่ไปซื้อครับ ร้านที่ไปซื้อแกบอกว่า ลูกค้าซื้อจำนวนมากครับคือยกชุดนะครับไม่ใช่ซื้อเทียละสี่ใบห้าใบ แกขายราคาส่งให้ครับตกใบละแปดสิบห้า ปกติแล้วเราต้องสั่งยกลังถึงจะได้แปดสิบห้าครับแต่นี่ เราเอาแค่จำนวนที่ใบโรตารี่ เราใช้คือห้าสิบสี่ใบคือ หกแถวเก้าใบครับหกแถว หกแถวเก้าใบ แถวละเก้า ก็ตกไป ห้าสิบสี่ใบ เจ๊เจ้าของร้านเขาให้ ก็ให้ราคาสูงเพราะว่าเราซื้อเป็นจำนวนมากครับนี่ครับ ใบม้าบินเพกาซัสครับนี่ครับ มันจะมีอยู่แถวโซนบุรีรัมย์จะใช้เยอะครับนี่ครับ แถวโซนบุรีรัมย์จะใช้เยอะถ้าเขตนี้ ถ้าเขตนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นคันแรกหรือ คันแรกในในเขตที่ผมอยู่หรือเปล่านะครับนี่ครับของม้าบินแถวแถว ชุมพลบุรีน่าจะคันแรกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับใครใช้อยู่ครับ แชร์ประสบการณ์มาบอกนะครับเป็นยังไงครับใช้ดีตัวนี้ความหนาอยู่ที่เจ็ดมิลครับเจ็ดมิล ถ้าเปรียบเทียบใส่กับของเดิมถือว่า เอาเรื่องเหมือนกันครับเดี๋ยวจะเอา ใบเดิมมาเทียบความหนาของเหล็ก ให้ดูครับแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ความหนาก็ เอาเรื่องครับเท่าๆกันครับนี่ครับใบเดิม นี่ครับ ตัวนี้ใบของ ที่ศูนย์ครับ ก็พูดถึงว่ามันก็ใช้ดีครับแต่พูดถึงเรื่องราคามันก็ แตกต่างกัน พอสมควรครับ นี่ครับ ความหนาเท่าๆกันครับน่าจะประมาณเจ็ดมิลเท่ากัน แต่ราคามันก็เอาเรื่องครับ ถ้าซื้อของศูนย์ราคามันตกไป เจ็ดพัน กว่า ไม่รวมส่วนลดนะครับ ตกใบใบละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ถ้าบวกส่วนลดรวมส่วนลดอะไรก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ใบละ หนึ่งร้อยสิบ นิดๆหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบนิดๆครับ ถ้าถ้าช่วงที่ว่ามีส่วนลดนะครับ แต่ถ้าไม่มีส่วนลดก็ ตกไปใบละหนึ่งร้อยสามสิบเท่าที่สอบถามมานะครับ แต่เปรียบเทียบใส่กับตัวนี้ครับ มันก็ อย่างว่าครับ ราคาไถราคาปั่นเท่ากันครับ แต่ทำไมเราต้องไปซื้อของแพงครับ แต่ก็อย่างว่าครับ ของแพงถ้ามันดีมันก็คุ้มครับ แต่ถ้าของถูกมันไม่ดีมันก็ มันก็ไม่คุ้มครับ แต่ ราคาแล้วก็อยาก อย่างว่าครับ เราอยากรู้อยากลองครับ อยากรู้อยากลองครับ เขาว่ามันดีมันทนครับ เจ๊เจ้าของร้านแกก็บอกว่าคนที่เคยใช้ ก็กลับไปซื้อเพิ่มเยอะครับ เขาบอกว่าเหล็กมันเหนียวมันอะไร ก็ต้องลองดูครับ เนี่ยใบเดิมที่ผมเปลี่ยนออก แต่ว่ามันก็ไม่ดีทั้งหมดครับ มันก็มีที่สึก ที่สึก ที่ต้องเปลี่ยนมันก็ที่เหลือมันก็เหลือแค่สิบห้าใบครับ จากนั้นมันก็ คือมันมันหมดแล้วครับมันคือมันหมดตามอายุไขมันแล้วครับมันสั้นมันเหลือแค่ติดเดียวครับนี่ประมาณนี้ครับ เลยที่แรกว่าจะเปลี่ยนเฉพาะไอ้ตัวไหนที่มันหมด เอาไปเอามาก็ได้สั่งมายกชุดก็เปลี่ยนหมดยกชุดเลยครับยังดีที่น็อตเดิมมันใช้ได้ครับ นี่ครับ ผมใช้เป็นน็อตเดิมครับน็อตเจ็ด เจ็ดปี แปดปีครับเข้าปีที่แปดครับนี่ครับ น็อตเดิมครับ ยังเป็นน็อตเดิมครับเข้าปีที่แปดครับ มันก็ประหยัดไปอีกแบบครับนี่ครับ ม้าบินครับก็ลองดูครับได้ยินเขาว่ามาครับมันดีมันทนตามที่โฆษณาหรือเปล่าครับ ก็อยากลองดูครับมันจะแข็งมันจะดีจะทนหรือเปล่าครับไม่รู้ครับ แต่ก็เดินทางไปซื้อไกลพอสมควรครับตอนนี้เราไปซื้อที่ อำเภอประโคนชัยครับนี่ครับ คือ บ้านผมอยู่โซนสตึกครับสตึก สตึก โซนสตึกชุมพลบุรีครับแถวทางพาดชุมพลบุรี ก็ระยะทางไปก็ ร่วมๆร้อยโลประมาณร้อยโลได้ครับ ร่วมๆร้อยโลได้ครับ เขาบอกว่าดีเลยเลยอยากลองดูครับ มันจะดีเหมือนอย่างที่เขาว่าไหม อะไรไหมครับผมใครที่อยู่ โซนแถวแถวชุมพลบุรีครับเผื่อมี เอฟ ซี หรือว่าพี่ๆน้องๆครับ อยากจะลองใช้ครับผม ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับไม่ใช่ตัวแทนนะครับผมไม่ได้เป็นตัวแทนตัวอะไรครับเผื่ออยากลองใช้ครับเดี๋ยวจะแนะนำให้ร้านที่ผมไป ซื้อครับที่อำเภอประโคนชัยครับ ก็พูดถึงเรื่องความหนาครับมันก็เอาเรื่องเหมือนกันครับเจ็ดมิลครับ เหล็กที่เขาให้มาเจ็ดมิลแต่ ความคงทนอะไรก็เดี๋ยวจะลองครับที่แรกวันนี้มีงานปั่นครับ พอดีไปดูน้ำแล้วก็ยังพอมีเวลาครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ออกไปลุยครับจะได้ลุย จะได้ดูว่ามันจะทนจะเหนียวมันจะปั่นเบารถเบา ปั่นดีเหมือนอย่างที่เขาว่ามาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะ ลองให้ดูครับเดี๋ยวจะเป็นหนูทดลองให้ดูครับมันจะดีไหมครับ อะไรดีก็ว่าดีครับไม่ดีเราก็ว่าไม่ดีครับตามที่หน้างานครับแต่บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับหน้างานก็เป็นได้ได้ครับ บางทีหน้างานดินทรายดินอะไรมันก็อาจจะหมดไวหมดเร็วครับผมแถวบ้านผมส่วนมากมันก็นาดินทรายครับนี่ ความหนาครับซ้ายขวามันก็ รูปลักษณะมันก็แตกต่างจากของค่ายตลาด นี่ครับมันก็ ประมาณนี้ครับนี่ครับองศามันก็เหมือนเหมือนกันครับคล้ายๆกันครับ องศามันก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับต้องลองดูครับ เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ดูครับหลังจากที่ใช้มันจะเบารถไหมครับ มันจะเบารถมันจะวิ่งง่ายมันจะอืดมันจะเปลืองน้ำมัน อะไรไหมครับนี่ครับเหตุผลที่เราอยากเปลี่ยนยกชุดก็คือเราจะได้ดูว่า ระยะการใช้งานหรือว่าการคงทนของมันมันจะได้ระยะงานกี่ปีครับ มันจะได้ประมาณไหนประมาณไหนครับ นี่ครับ เปลี่ยนใหม่เลยครับ มันต้องลองครับผมนี่ครับม้าบินเพกาซัสครับ ก็ต้องขอบคุณน้องที่แนะนำมาครับที่แรกว่าจะไปซื้ออยู่อำเภอบ้านกวดครับ พอดีสอบถามไปสอบถามมาบอกว่าอยู่อำเภอประโคนชัยก็มีครับ เลย วิ่งตรงไปสอบถาม ที่ร้านเขาบอกว่าอะไรมีครับใบมีก็ไปเลยครับไม่รีรอครับ วิ่งไปถึงหน้าร้านเลยครับจัด เจ๊ใจดีมากครับเจ๊เจ้าของร้านให้แถมเสื้อมาหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ก็ตกไปสี่พัน สี่พันกว่าครับนี่ครับ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบหรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับประมาณนี้ครับ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้ครับ นี่ครับดีไม่ดี พรุ่งนี้เดี๋ยวรู้ครับจะเบารถไหมครับ จะเทียบสู้ค่ายตลาดได้ไหมครับ ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราจะซื้อใบตลาด ค่ายตลาดแถวบ้านมันวิ่งไปไม่ไกลครับไม่ถึงสิบโลสิบห้าโลครับ มันก็ได้มาแต่ด้วยความว่า เราอยากลองค่ายอื่นดูบ้างครับ ส่วนใบผานผมก็จะเปลี่ยน ครับจะใช้เป็นของม้าบินเหมือนกันครับนี่ครับ แต่ว่าจะรอไถ รอบแรก ให้จบก่อนครับ แล้วเราจะเอามาลงช่วง ช่วงหว่านข้าวครับ ผานเราจะเปลี่ยนช่วงหว่านข้าว หรือว่าไม่งั้นก็ จะเปลี่ยนช่วงฤดูกาลหน้าครับ รอดูก่อนครับ รอดูก่อน รอดูที่งานครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับ นี่ครับ มาให้ดูครับ เปลี่ยนใบใหม่ยกชุดครับ นี่ดีไม่ดี ใครที่ใช้อยู่ครับ แชร์ประสบการณ์หรือว่า คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้ครับ ใครที่ใช้อยู่เป็นยังไงครับผม โอเคครับผม ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ